สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแยกนะคะ แยก กิ่งปักชำของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อันนี้ก็คือต้น ธนูคันศรนะคะ ดอกสีขาวสวยมากเลยนะคะ ดอกเป็นช่อใหญ่ ใบก็สวยนะคะ ใบจะเป็นรูป ธนูเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแยกปักชำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรื้อกระถางนี้ออก เพื่อเอาต้น บาลางชมชำไว้เยอะนะคะ แต่ไม่รอดเลยนะคะ อ้าว ทำไมดินหลุด แล้วกันแล้วกันแล้วกัน นี่ ต้องมีดินติด รากเขาก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา นี่ค่ะ เราก็จะเอาลงแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ดินใส่ลงไป อันนี้ก็เคยมีคนนะคะ สั่ง สั่งทาง ทางเพจของบ้านไร่วังพยอมนะคะ แต่ก็ สั่งมาได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ ก็ขอยกเลิกนะคะ ก็ไม่รู้สาเหตุเพราะอะไรถึงยกเลิกไปก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาบอกว่าจะเอาไปให้เป็นของ ของขวัญ คู่รัก แล้วก็อยู่ดีๆก็มา บอกยกเลิกกระทันหันเลย เขาก็ถามบอกชำไว้ให้แล้วหรือยังบอกอ๋อชำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็พอดีเลยเขาบอกว่าขอโทษมากๆเลยเขาขอยกเลิกไม่สั่งได้ไหม บอกไม่เป็นไร เพราะว่าเขาสั่งมาเราก็ไม่ได้ เอาข้อค่ามัดจำนะคะ ก็ บอกว่าไม่เป็นไร เขาก็บอกว่า โทรมาบอกว่าขอโทษจริงๆ เขาไม่ เขาไม่สะดวกแล้วไม่สะดวกที่จะซื้อก็ไม่รู้ว่าทะเลาะกันหรือว่าเลิกกันไปแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ใส่ถุง แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตั้งไว้ที่ร่มๆ อันนี้เราก็จะใส่ถุงใหญ่ๆนิดนึง ก็เป็นเหลือเป็นไม่กี่ต้นนะคะ กิ่งปักชำอันนี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะชำง่ายนะคะ อันนี้ก็สามเดือนแล้วนะคะ เพิ่งจะแตกยอดขึ้นมานะคะ แล้วก็ที่กิ่งที่ชำไว้นี่ค่ะ กิ่งนี้ก็เหมือนจะไม่รอดเนาะ ก็อยากจะปลูกไว้เองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้ไปเอามาแต่บ้านยายนะคะ บ้านยายที่ว่า อายุ แปดสิบ แปดสิบแปดนะคะ อุ้ย อ้าว หลุดเลย ไม่มีดินเกาะเลยแต่มีราก ก็น่าจะรอดเนาะ อยู่ดีๆดินร่วงเฉยเลย ดอกเขาสวยมากๆเลยนะคะ ครั้งแรกเลยที่บ้านไร่วังพยอมตอนนั้นก็ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำช่อง หรือไงเอ่ย น่าจะยังไม่ได้ทำช่อง YouTube เนาะ ตอนนั้นก็เพียงแต่ดูของเพื่อนๆไปพลางๆ ก็พอดีเลยไปเที่ยว จะว่าไปเที่ยวก็ไม่เชิง นำพระพุทธรูปนะคะ ไปถวายที่ ที่ ที่จังหวัดที่จังหวัดเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าหลายปีมาแล้วนะคะ ก็ไปพักที่รีสอร์ท เพราะว่าตอนเช้าเขาจะต้อง แห่แห่พระรอบหมู่บ้านก่อน เขาก็ให้เราอยู่ค้างคืน แล้วก็ต้องไปหารีสอร์ทนอนกัน ก็ไปเจอที่รีสอร์ทนั้นนะคะ เขาทำไว้แล้วก็ ถ้าเราเปิดหน้าต่างไปจากเรือนพัก ที่เป็นหลังๆเล็กๆนะคะ น่ารักเชียว ก็จะมี ต้น ธนูคันศรนี้ คือ เขาก็จะยอดช่อดอกเขาโผล่ตรงมาพอเปิดหน้าต่างไปเจอพอดี โอ้โห สวยมาก สวยจริงๆ สีดอกขาวพรุเต็ม เต็มต้นเลยนะคะ ทุกยอดจะมี เต็มไปหมดเลยโอ้โหชื่นใจมากๆเลยในบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ แล้วก็ไปช่วงหน้าหนาวพอดีด้วยโอ้โหสดชื่นมากๆ ตอนนั้นก็ โอ้ถ่าย ถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้นะคะเป็นวิดีโอ ไว้ เยอะมากมายเลย ทีนี้ก็ยังว่าเนาะเราก็ถ่ายถ่ายไว้เฉยๆ ตอนนั้นก็เรียกว่าสนุกนะคะสนุกมากๆเลย ได้ออกเดินทางไปนู่นไปนี่นะคะ แต่ก็ ภาพนั้นก็อยู่กับโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งพอดีแล้วกลับมาได้ ไม่กี่วัน โทรศัพท์ ตกน้ำนะคะ ช็อต ดับไปเลย เสียหมดเลยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้น ก็จะมีภาพสวยๆมาอวด เพื่อนๆเยอะมากๆนะคะ วิวก็สวย ยิ่งไปถ่ายที่ผานกเขาที่ มีหนังอยู่เรื่องหนึ่ง เขาจะไปถ่ายทำที่ตรงนั้นนะคะโอ้โห อย่างเลิศ ไปถ่ายที่ อะไรนะอะไรลำน้ำพอง นั่นก็อีก ทั้งเพลงทั้งหนังเนาะ โอ้โหสุดยอดมาก บรรยากาศดีดี อยากจะไปเที่ยวภาคใต้ ขึ้นเหนือตลอดเลย ไม่เคยได้ไปภาคใต้สักที ก็ นัดกับลูกสาวไว้ว่าเดี๋ยวถ้า เหมาะเหมาะโอกาสดีๆ เก็บตังค์ได้สักก้อนหนึ่ง อาจจะไปเที่ยว อาจจะไปเที่ยวที่ทางแถบใต้ภาคใต้นะคะ อยากไปนครศรีธรรมราชมากที่สุดเลย เพราะว่าใฝ่ฝันมานานนะคะตั้งแต่สมัยยังไม่รู้จัก คุณรามนะคะ นี่ นี่คือต้นธนูคันศรนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือต้น ธนูคันศรนะคะที่ใฝ่ฝันอยากจะได้มาปลูกก็ได้มาสมใจนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ